สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะ หัวข้อวันนี้ของเราก็คือ part of speech นั่นเอง สำหรับบทเรียนนี้นะครับผมก็มีคนขอเข้ามาทางช่องคอมเมนต์นะครับ ก็เลยอยากจะจัดให้นะครับผม part of speech ไปลองดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรเป็นยังไงทำไมถึงงงกันง่ายนะครับผม เดี๋ยวลองดูว่าจะช่วยทำให้เข้าใจได้มากขึ้นไหมนะครับ ถ้าหากว่าใครสงสัยก็ดูวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับว่าเนื้อหามีอะไรบ้าง ทุกคนสามารถที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ติวเตอร์ได้เลยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยก็มาเริ่มจากคำนามก่อนนะครับผม ก็คำนามเนี่ยก็คือเป็นคำที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ไอเดีย หรือคำที่แปลว่าการหรือความต่างๆ นั่นเองนะครับผม ในแต่ละประโยคเนี่ยมันก็จะมีคำที่เข้าไปอยู่ในประโยคประโยคนึงใช่ไหมเราจะมาดูกันว่าไอ้คำเหล่านั้นเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรหรือว่ามันเป็นคำอะไรกันแน่นั่นเองนะครับผมมันมาจากไหนทำไมเราถึงต้องเรียนรู้มันด้วย จริงๆแล้วการที่เรารู้ part of speech เนี่ยมันช่วยทำให้เราแต่งประโยคได้ง่ายขึ้น หรือว่าจริงๆก็สามารถบอกได้ว่าทำให้เราเข้าใจถึงประโยคประโยคนึงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ก็ตรงนี้นะอย่างที่บอกเมื่อกี้คำนามคือคำที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ไอเดียการหรือความต่างๆใช่ไหมจริงๆติวเตอร์ก็มีตัวอย่างคำศัพท์ให้นะครับผมมาลองดูกันอ่ะ Korea Korea เนี่ยเป็นชื่อประเทศใช่ไหมครับผมก็เป็นสถานที่ก็ถือว่าเป็นคำนาม pen แปลว่าปากกาเป็นสิ่งของ dog เป็นสัตว์ก็ถือว่าเป็นคำนาม cat แมวเป็นคำนาม work แปลว่างานใช่ไหมครับผมก็เป็นคำนามเช่นกัน music เป็นดนตรีก็เป็นคำนามได้เหมือนกันนะครับผม town เมืองเป็นคำนาม Thailand เป็นคำนาม teacher farmer love ในที่นี้ love เนี่ยเป็นคำนามแปลว่าความรักคำที่แปลว่าการหรือความสามารถเป็นคำนามได้เนาะเพราะฉะนั้น love ในที่นี้เป็นคำนามแปลว่าความรัก happiness อันนี้เป็นคำนามแปลว่าความสุข จริงๆติวเตอร์เคยทำบทเรียนอีกอันหนึ่งไว้นะครับ เรื่องของคำนามนะ มันจะเจาะลึกมากกว่านี้นะครับ ว่าคำนามเนี่ยมันเป็นยังไงนามนับได้นับไม่ได้คืออะไรนามเอกพจน์นามพหูพจน์เป็นยังไงนะครับผม ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดูวิดีโอนี้นะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ปิ้งขวามือบนนะครับผมดูตรงนี้จบแล้วนะครับผมไปดูตรงนั้นต่อได้เลยนะครับ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description ด้วยเช่นกันนะครับ ว่าคำนามเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าหากว่าดูวิดีโอนี้จบแล้วก็ไปดูอันนั้นต่อได้เลยนะครับ จะได้เข้าใจถึงคำนามมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับผมกลุ่มที่ 2 ก็คือ verb นั่นเองนะครับผมก็คือคำกริยาที่แสดงการกระทำนั่นเองนะครับผมจริงๆ ไม่จำเป็นต้องแสดงการกระทำเสมอนะครับ แต่เป็นคำที่แสดงการกระทำกริยาเป็นคำที่แสดงการกระทำได้นั่นเอง แต่ว่าแน่นอนว่ากริยามันก็แบ่งออกเป็นหลายคำนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะมาทำอีกหนึ่งวิดีโอคลิปให้นะครับผมว่ากริยาเนี่ยมันแบ่งเป็นประเภทไหนบ้าง มี action verb มี stative verb มี modal verb มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย จริงๆ กริยาเคยทำเรื่อง modal verb ไปแล้วนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ละกันขวามือบนปิ้ง แล้วก็ใน description เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้กลับมาดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงคำกริยาเป็นคำที่แสดงการกระทำนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอ่านไปพร้อมๆกันนะครับผมให้ทุกคนนะอ่านตามแล้วก็พยายามฝึกออกเสียงด้วย เดี๋ยวติวเตอร์จะอ่านสัก 2 รอบกันละกันเนาะ เราจะเว้นจังหวะไว้ให้ทุกคนอ่าน 1 รอบนะครับอ่ะคำแรกนะ run run อันนี้แปลว่าวิ่งนะครับผม ต่อมา walk walk อันนี้แปลว่าเดิน is is อันนี้ก็คือ verb to be เป็นอยู่คือใช่ไหมครับผม ถัดมา seem seem อันนี้แปลว่าดูเหมือนนะครับผม อย่าลืมอ่านตามด้วยนะตอนที่เว้นจังหวะให้นะครับ have have อันนี้แปลว่ามีนั่นเองนะครับ ต่อมา come come อันนี้แปลว่ามา go go อันนี้แปลว่าไป see see อันนี้แปลว่าเห็น swim swim อันนี้แปลว่าว่ายน้ำ ถัดมานะ stand stand อันนี้แปลว่ายืน get get อันนี้แปลได้หลายความหมายนะ ได้รับก็ได้ เข้าใจก็ได้ แล้วแต่บริบทนะ listen listen อันนี้แปลว่าฟัง ถัดมา sing sing อันนี้แปลว่าร้องเพลง ต่อมานะ sit sit อันนี้แปลว่านั่ง คำสุดท้ายอันนี้ซ้ำนะครับ stand stand โอเค โทษทีนะครับ อันนี้ซ้ำไปก็ขอโทษด้วย เพราะฉะนั้นคำกริยาก็ประมาณนี้ได้นะครับ ต่อมาครับผม pronoun ก็คือคำสรรพนามครับผม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม ก็คือเมื่อกี้เราเรียนคำนามไปใช่ป่ะ แบบ dog pen Korea หรือเป็นชื่อคนก็ได้ Joe Mike อะไรแบบเนี้ยคำที่เป็นคำนามก็คือผู้คนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆ อะไรพวกเนี้ย มันจะถูกแทนด้วยคำเหล่านี้ได้ครับผม ก็จะมีคำพวกนี้เข้ามาทำหน้าที่เป็น pronoun ชนิดหนึ่งได้นะครับผม อ่ะ ก็จะมี I me we us he him yours himself its my this that those us อะไรพวกนี้ จริงๆ พวกนี้สามารถทำหน้าที่แทนคำนามได้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆ อย่างเช่น Joe is Handsome อ่ะสมมุติเราบอก Joe is handsome ถ้าเราไม่อยากใช้คำว่า Joe ในประโยคถัดไปเราก็เอาคำว่า he เข้ามาใช้ได้ อย่างเช่นประโยคถัดมาเราจะบอกว่า และเขาสูง ผมก็จะบอกว่า and he is tall เพราะว่า he เนี่ยแปลว่าเขาผู้ชายใช้แทน Joe ได้เพราะ Joe เป็นผู้ชายประมาณนี้ อ่ะก็เดี๋ยวไว้ในอนาคตนะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอเรื่องการใช้ pronoun อย่างน้อยๆ เรื่อง subject กับ object pronoun ให้กันแล้วกันเนาะมันจะได้ทำให้เราเข้าใจบทเรียนได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากพลาดบทเรียนดีๆนะอย่างที่บอกนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ เวลามีวิดีโอใหม่อัปโหลดเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเรากดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆตรงนี้นะครับ pronoun ไม่มีอะไรมากครับ เน้นจำนะครับ แล้วก็อันนี้อธิบายเพิ่มเติมไว้แค่ว่ามันใช้แทนคำนามใช่ไหมแล้วเดี๋ยวในอนาคตจะมาทำวิดีโอเพิ่มเติมให้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ ถัดมาก็คือ adjective adjective เนี่ยก็คือคำคุณศัพท์ครับผม มันใช้เพื่อบรรยายคุณลักษณะของคำนาม พูดง่ายๆก็คือมันขยายคำนามได้ อ่ะ ตัวนี้ก็มีตัวอย่างของคำศัพท์มาให้ดูพร้อมๆกันนะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง2รอบ แล้วให้ทุกคนอ่านตามนะครับผม โอเค คำที่1 beautiful beautiful เก่งมากครับ อันนี้แปลว่าสวย คำถัดมา interesting interesting อันนี้เราจะอ่านเป็น3พยางค์นะ ไม่ใช่ interesting นะ interesting interesting เยี่ยมครับ ถัดมา อันนี้เมื่อกี้แปลว่าน่าสนใจเนาะ ต่อมา cute cute เยี่ยมครับ แปลว่าน่ารัก ถัดมา tall tall อันนี้แปลว่าสูง ต่อมา blue blue เก่งมาก อันนี้แปลว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้แล้วแต่ ถัดมา angry angry แปลว่าโกรธ เยี่ยมครับ ถัดมา brave brave อันนี้แปลว่า กล้าหาญ ถัดมา little little อันนี้แปลว่าเล็กน้อยหรือเล็กก็ได้นะครับจริงๆ ถ้าอ่านแบบอังกฤษก็ little แต่ว่าอเมริกันก็ little ถัดมานะครับ old old อันนี้แปลว่าเก่าก็ได้ แก่ก็ได้ smart smart อันนี้แปลว่าฉลาดนะครับผม ถ้าคนอังกฤษอาจจะแปลว่าดูเนียบดูดีก็ได้นะ แต่อเมริกันจะแปลไปในเชิงฉลาดมากกว่า ต่อมานะครับ too too แปลว่าสองนั่นแหละตัวเลขก็เป็น adjective ในรูปแบบหนึ่งนะครับ Small small แปลว่าเล็ก เก่งมากครับ Big big แปลว่าใหญ่ เก่งมาก Tall tall อ่ะ อันนี้ซ้ำกับข้างบน <laughs> แปลว่าสูงนะครับต้องขออภัยด้วย ถัดมา short short แปลว่าสั้น หรือเตี้ยก็ได้นะครับ ถ้าตรงข้ามกับ tall ก็เตี้ย Good good อ่ะแปลว่าดี ต่อมา bad bad แปลว่าแย่อ่ะ adjective คือคำที่เป็นคำบรรยายนะครับ มันพูดถึงคุณลักษณะนั่นเองนะครับผมขยายคำนามได้อ่ะไปลองดูตัวอย่างเลยกันอันนี้มีตัวอย่างให้ อย่างเช่น This car is blue. This car is blue. รถคันนี้สีน้ำเงินหรือสีฟ้าคำว่า blue ก็จะขยายคำว่า car อยู่นั่นเอง เพราะว่ามันบรรยายว่าลักษณะของคำนามเป็นยังไง คำนามเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ การหรือความหรือไอเดียต่างๆ ใช่ไหม car เป็นคำนามเพราะว่าเป็นสิ่งของใช่ไหมรถเป็นสิ่งของเรา adjective ไปขยายคำนามได้ โดยหลักการวิธีง่ายๆ ก็สามารถที่จะวางหลัง verb to be แบบนี้ได้นะครับผม หรือจะวางหน้านามแบบประโยคถัดไปก็ได้ อย่างเช่น My sister has short hair. My sister has short hair. น้องหรือพี่สาวของฉันเนี่ยมีผมสั้นใช่ไหมครับผมคำว่าสั้นก็คือ short มาขยาย hair ที่แปลว่าผมนะครับ has short hair มีผมสั้นแบบนี้ ถัดมานะ My vacation was exciting. My vacation was exciting. ก็ vacation แปลว่าการพักผ่อนพักร้อนไปเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่างนี้เนาะ Vacation was exciting ก็เอาคำว่า exciting มาขยาย vacation ของเราใช่ไหมการพักผ่อนเป็นคำนามนะครับผม หรือวันหยุดก็ได้ก็เป็นคำนามอยู่แล้ว ถัดมา The weather is hot. The weather is hot. อากาศมันร้อน อากาศเป็นคำนาม เอา hot มาขยายมันได้แบบนี้ โอเคเนาะ อันนี้ก็หลักการใช้ verb อันนี้ก็เป็นหลักการใช้ adjective ง่ายๆนะครับผม ต่อมานะ adverb อ่ะอันนี้ก็คือกริยาวิเศษนั่นเอง เราจะใช้ขยายคำกริยาเพื่อบ่งบอกลักษณะของการกระทำต่างๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้ว adverb เนี่ยมันไม่ได้ขยายได้แค่กริยานะ มันขยาย adverb ด้วยกันเองก็ได้ มันขยาย adjective ที่เมื่อกี้เพิ่งเรียนไปก็ได้ หรือขยายกริยาก็คือ verb ก็ได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างคำง่ายๆตรงนี้ก็จะมี nearly nearly อ่ะอย่าลืมอ่านตามนะครับ เว้นจังหวะไว้ให้อยู่นะ อีกรอบนะครับ nearly nearly อ่ะอันนี้แปลว่าเกือบจะนะครับผมคำถัดมา almost almost เก่งมากครับผม ก็ยังเหมือนกัน almost กับ nearly จริงๆ แปลเหมือนกันนะ แปลว่าเกือบจะนะครับ ถัดมา every day every day เขียนมาอันนี้แปลว่าทุกวันใช่ไหมครับอ่ะจริงๆแล้วคำบอกเวลาเนี่ยมันเป็น adverb ชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันขยายว่าการกระทำเนี่ยทำไปเมื่อไหร่ใช่ไหมครับผม tomorrow tomorrow เก่งมากแปลว่าพรุ่งนี้ ถัดมา very very เก่งมากครับผม แปลว่ามากใช่ไหมถัดมา carefully carefully เยี่ยมมาก แปลว่าอย่างระมัดระวัง ถัดมา hardly hardly อันนี้ไม่ได้แปลว่าอย่างยากนะ แปลว่าแทบจะไม่นะครับผม ต่อมานะ never never เยี่ยมครับ แปลว่าไม่เคย คำสุดท้ายตรงนี้ quickly quickly แปลว่าอย่างรวดเร็วใช่ไหม adverb ส่วนใหญ่นะครับผมมันจะลงท้ายด้วย ly นะครับ ส่วนใหญ่นะไม่ได้หมายถึงทุกคำนะ อย่างเช่นเมื่อกี้เราก็เห็นใช่ไหม almost หรือ very tomorrow never every day มันก็ไม่ได้ลงท้ายด้วย ly ใช่ปะให้เรานึกถึงนะครับว่ามันขยายการกระทำว่าการกระทำนี้ทำออกมาในรูปแบบไหน ไม่ได้ขยายคนที่กระทำหรือสิ่งที่กระทำแต่ขยายการกระทำนั้นๆอ่ะไปลองดูตัวอย่างประโยคดีกว่าจะได้เห็นภาพ อย่างเช่น this is very difficult ลองดูตรงนี้ this is very difficult เมื่อกี้อย่างที่บอกว่า adverb เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องขยายแค่กริยาใช่ปะมันขยายตัวมันเองก็ได้ก็คือ adverb ด้วยกันเอง หรือจะขยาย adjective ก็ได้ ขยายกริยาแบบนั้นก็ได้ ในที่นี้ this is very difficult จริงๆแล้วถ้าเราปิดคำว่า very ไว้ก็คือ this is difficult อันนี้มันยาก ตอนนี้เราอยากจะบอกว่ามันยากมากใช่ไหมครับผม เราจะเอาคำว่า very มาขยายคำว่ายากใช่ไหมก็คือเอาคำว่ามากเนี่ยมาขยายคำว่ายากอีกที ก็เลยเอาคำว่า very มาใช้แบบนี้ this is very difficult แบบนี้ได้ ถัดมา I work every day I work every day ฉันทำงาน ทำงานอะไรยังไงทำไม อ๋อ ทำงานทุกวันเห็นไหมขยายคำว่าทำงานอยู่ ก็เลยบอกว่า I work every day every day เป็นส่วนขยาย ขยายอะไรครับ ขยายทำงานในที่นี้ every day ก็คือ adverb นั่นเอง เพราะมันไปเพิ่มให้กับ verb ใช่ไหม ถัดมา he almost fell he almost fell เขาเกือบตกใช่ไหม fell มาจาก fall ที่แปลว่าตกเนาะ he almost fell เขาเกือบตกแล้ว อันนี้เขาขยายตัวบุคคลหรือขยายการกระทำอยู่ ขยายการกระทำเพราะว่าไม่ได้บอกว่าเขาเกือบอะไรไม่รู้ใช่ไหมอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างอยู่ใช่ปะมันก็เลยมาขยายการกระทำว่าการกระทำนี้มันเกือบจะเป็นแบบนี้แล้วนะอะไรเงี้ย ถัดมา The boy is crying loudly. The boy is crying loudly. เด็กผู้ชายคนนี้กำลังร้องไห้อย่างเสียงดัง loudly แปลว่าอย่างเสียงดัง loudly ก็ขยายคำว่า crying นั่นแหละ เพราะว่าอะไรครับ เขาร้องไห้ ร้องไห้แบบไหน อะไรยังไง ร้องไห้อย่างเสียงดัง ก็เลยใช้ loudly มาขยายแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเค หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะ ต่อมานะครับผม conjunction จริงๆ แล้ววิดีโอของ conjunction ที่แบบเต็มๆ เนี่ยเคยทำไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ปิ้งตรงนี้ครับผม เราก็จะแปะไว้ให้ใน description เช่นกันนะ แต่ว่านี้สรุปให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงบ้างนะครับ conjunction ก็คือคำสันธานนะครับผม มันก็เป็นคำที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำวลีหรือว่าประโยคนะครับผม วิธีการใช้งานอันนี้ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าหากว่าเราจำความหมายของคำเชื่อมตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะตัวอย่างนะครับ and แปลว่าและ however นี่อ่านว่า however however แปลว่าอย่างไรก็ตาม ถัดมา still still ปกติ still จะแปลว่าอยู่นิ่งๆใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันเป็น conjunction เนี่ย มันจะแปลว่าถึงอย่างนั้นก็ตาม อะไรอย่างเงี้ย ถัดมา but but แปลว่าแต่ ถัดมา or or อันนี้แปลว่าหรือ ต่อมานะ so so อันนี้ก็หลายความหมาย ถ้าทั่วๆไปก็คือดังนั้น ต่อมา after after หลังจาก since since จริงๆ แล้วนี้แปลว่าตั้งแต่หรือแปลว่าเนื่องจากก็ได้นะครับผมนะอย่างที่บอกนะ ไปลองดูอีกหนึ่งคลิปที่เคยทำไว้เกี่ยวกับ conjunction นะครับผม มันจะมี 49 conjunction มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะแต่ว่าลองไปดูครับผม น่าจะมีประมาณสัก 49 ตัวครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ ต่อมานะครับ before before แปลว่าก่อนหน้า either either จริงๆ มันจะใช้คู่กับ or อย่างใดอย่างหนึ่ง neither neither ก็คือไม่ทั้งสอง neither nor ถัดมา because because เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เคยทำวิดีโอนี้ไปแล้ว ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีตัวอย่างประโยคมาให้ดูนะ ถ้าอยากดูไปดูวิดีโอนั้นแทนนะครับ จะแปะไว้ให้ใน description นะครับ ถัดมาคือ preposition preposition ก็คือคำบุพบทครับผม ใช้เชื่อมคำกลุ่มคำเพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ของคำแล้วก็ประโยคเหมือนเชื่อมสถานที่เชื่อมเวลาอะไรประมาณนี้ได้ ก็ทั่วๆไปที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือ in on at นะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันมีตัวอื่นอีกนะครับ in คือในใช่ไหม on คือบน at คือที่ใช่ไหมครับผม ถ้าหากว่าเราใช้กับสถานที่ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าใช้กับเวลาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง จริงๆ เคยทำวิดีโอเกี่ยวกับ in on at ไว้เช่นกันนะครับผม ถ้าใครยังไม่เคยไปดูนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ปิ๊งขวามือบน แล้วก็เหมือนเดิมใน description นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวดูคำอื่นๆเพิ่มเติมไปด้วยนะ about about นะครับผม after after Before before ต่อมา from from ต่อมา of of between between with with to to ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ตัวอย่างประโยคนะ The dog is sitting on the chair. The dog is sitting on the chair. ก็คือบรรยายใช่ไหมว่าหมาเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ พูดถึงสถานที่อยู่ The dog is sitting on the chair. หมามันนั่งอยู่บนเก้าอี้ ถัดมา I'm going to Joe's after dinner. I'm going to Joe's after dinner. Joe's apostrophe s ตรงนี้นะครับ มันละคำว่าบ้านออกไปนะ จริงๆก็ I'm going to Joe's home หรือ Joe's house after dinner แต่พูดแค่นี้ก็พอ I'm going to Joe's after dinner แบบนี้ได้ ก็เขากำลังจะไปบ้านโจหลังจากกินอาหารเย็นเสร็จใช่ไหมก็ going to เนี่ยบ่งบอกถึงสถานที่ใช่ไหม go to ไปยังตรงไหนไปยังที่ไหนอะไรแบบนี้ได้ I waited for an hour. I waited for an hour. ผมรอเป็นเวลา 1 ชั่วโมง มันก็เป็นเหมือน preposition ได้นะครับผม อ่ะ หลักการก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ต่อมา interjection interjection เนี่ยเป็นคำอุทานครับผม เป็นคำที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองนะครับผม จริงๆมันก็เป็นคำที่ส่วนใหญ่เราจะเลียนเสียงจากสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำกันนะครับผม ตัวอย่างเช่นแรก ahem นี้ก็คืออืมอืมแบบเนี้ย ก็เวลาเรากระแอมกระแอมอ่ะอืมก็ประมาณนั้น ถัดมาอ่าฮ่าอ่าฮ่าก็คือแบบเหมือนแบบเรารู้ถึงอะไรสักอย่าง เราเข้าใจถึงอะไรสักอย่าง เราแบบนี่ไงเป็นงี้อ่าอะไรแบบนี้ ถัดมา gosh gosh อันนี้ก็จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับ oh my god แต่ gosh ก็ละคำว่าพูด god ใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนเป็นพูดเป็น gosh แทน aw อ๋อ มันจะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ อ๋อ มันจะเป็นเหมือนอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันดูน่ารัก มันดูน่าเอ็นดู แล้วเราก็เลย อ๋อ เหมือนเราเห็นลูกหมาวิ่งมาแล้ว อ๋อ น่ารักจังเลย ก็ อ๋อ ตรงเนี้ยเป็นเสียงแบบนั้นนะครับ เสียงนี้ผู้หญิงนิยมทำกว่าผู้ชายนะ ผู้ชายก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ถัดมา great great อันนี้เป็นเสียงแบบเหมือนดีใจแบบเยี่ยมไปเลย แจ่มว้าวมาก อารมณ์ประมาณนั้น ถัดมา hooray hooray อันนี้ก็คือเหมือนแบบดีใจชัยโยใช่ไหมเหมือนบ้านเราชัยโย ภาษาอังกฤษก็จะ hooray แบบนี้ได้ ถัดมา oh oh เหมือนอารมณ์แบบตกใจนิดๆ oh อ้าว อะไรอะคืออะไร oh oh เอาเหรอ ประมาณนั้น อันนี้ yeah yeah ใช่ yeah yeah ประมาณนั้น ถัดมา oops oops อันนี้จริงๆ คนไทยก็น่าจะใช้ทับศัพท์เนอะเวลาเราทำอะไรผิดแล้ว อุ๊ยใช่ไหมคนไทยจะอุ๊ย ภาษาอังกฤษก็จะ oops แบบนี้ สุดท้ายนะครับตรงนี้ ouch ouch อันนี้ก็คือเหมือนเวลาที่เราแบบเจ็บอะมีใครตีเราแล้ว ouch ถ้าเป็นภาษาไทยก็คงโอ๊ยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ ouch แบบนี้ได้นะครับผม ไปลองดูตัวอย่างประโยคกัน มีตัวอย่างให้ดูนิดหน่อย อย่างเช่นอันนี้อันที่หนึ่ง phew อันนี้เหมือนแบบถอนหายใจอะแบบโล่งอกอะ phew that was a close call that was a close call ตัดสินใจได้เจ็ดแบบกระชั้นชิดมากเลย ตัดสินใจได้ดีมากเลย เกือบไปละ เหมือนเราตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้วแบบเฮ้ยโล่งอกเว้ยตัดสินใจได้รอด ตัดสินใจได้ดี รอดไปไม่โดนละ ก็คนไทยจะถอนหายใจใช่ปะเฮ้ยภาษาอังกฤษก็จะ phew อะไรประมาณนี้ นึกถึงเวลาเราดูแบบการ์ตูนอะไรแบบนี้ Tom and Jerry เนี่ยจะมีเสียงพวกนี้เยอะมากเลยครับ ถ้าใครเกิดทันนะครับ โอเค ถัดมา wow did you see how big that bird was? ว้าว แกเห็นป่ะว่าเจ้านกตัวนั้นน่ะมันตัวใหญ่ขนาดไหน ก็ว้าวแบบตะลึงอะไรประมาณนี้ใช่ปะอ่ะ ต่อมานะครับ Oh, I forgot to tell you that I saw your girlfriend last week. Oh ก็ oh แบบโอ้โอ้แบบเอ้ย เอ้ย ลืม เฮ้ย ลืมบอกแกเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วว่าฉันเห็นแฟนแกด้วยนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม จริงๆ การเรียน interjection เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกนะ เพราะว่าเราจะมาเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะว่าบ้านเราจะพูดอะไรใช่ไหมเป็นภาษาไทยจะพูดอะไร แล้วพอไปเปรียบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำอะไรที่เขานิยมใช้กันนะครับผม มันก็จะทำให้เราสนุกกับการเรียนได้มากขึ้นนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับกับ part of speech นะครับ หวังว่าคนที่เข้ามาดูเราจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบวิดีโอแนวแบบนี้นะครับผมสามารถที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้ติวเตอร์ได้เลยนะครับผม ถ้าหากว่าใครอยากจะ request บทเรียนอะไรเป็นพิเศษนะครับ สามารถทิ้งไว้ได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะ แล้วเดี๋ยวติวเตอร์จะมาดูนะว่าบทเรียนไหนน่าสนใจ เราจะยกขึ้นมาทำเป็นวิดีโอแบบนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ ESE และผม Tutor Word ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าคลิปหน้านะครับ ทุกวันศุกร์นะจะอัพลงคลิปให้ ที่ผ่านมาค่อนข้างจะสอนจนยุ่งนะครับ เลยไม่มีเวลาเลย แต่จะพยายามกลับมาทำวิดีโอให้บ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ